แต่ยังช้าไปกินข้าว อ้าว คุณภูมิ มาอยู่ห้องชาได้ไงคะเนี่ย
นี่ห้องพักผมครับคุณสอง
ห้องคุณ โอ้ย จริงด้วย เออฉันจำผิดห้องนะคะ สมองสมองไปหมดแล้วอะ
เชิญครับ
เชิญอะไรคะฉันไม่เข้าไปจะเข้าไปทำไม อ้าวพี่หนึ่ง
เจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ
โกหกไม่เนียนเอาซะเลยนะครับ
พี่หนึ่ง
เชิญครับ
เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน
แล้วผมจะรอ
พี่หนึ่งคะ พี่ทำอะไรอ่ะ
เรานั่นแหละทำอะไร
สองพยายามเซฟพี่อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเห็นเข้าว่าพี่อยู่ในห้องคุณภูมิแบบนั้นน่ะ
เห็นแล้วทำไม
พี่หนึ่ง พี่เป็นประธานวรรณจักรกรุ๊ปนะคะ
พื้นที่ของพี่เนี่ยมีแค่เก้าอี้ประธานบริษัทเท่านั้นน่ะเหรอ ไม่มีพื้นที่อื่นให้พี่เลยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ พี่จะไปที่ไหนก็ได้แต่เข้าไปในห้องคุณภูมิแบบนั้นน่ะ สองเป็นห่วง
ห่วงว่าเขาจะทำอะไรพี่งั้นเหรอ พี่อายุเท่าไหร่แล้วสองไม่ต้องมาห่วงพี่หรอก นี่ คุณภูมิเขาเป็นสุภาพบุรุษเขาดูแลพี่ดีมาก อย่าระแวงคุณภูมิเหมือนทนายชมพี่ขอร้อง